สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า เวลาเราปลูกผักเนี่ย ต้นทุนในการปลูกเนี่ย มันเท่าไหร่ และต้นทุนอะไรที่แพงที่สุดแน่นอนครับ หลายคนเล็งไว้ที่ปุ๋ยทีนี้มาดูครับว่า ต้นทุนอะไรที่มันแพงที่สุดในการปลูกผัก อันนี้ในรูปแบบของผมนะ ผมจะมาแยกแยะให้ดูว่าอันไหนราคาเท่าไหร่แบบไหนยังไงเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผมมาดูครับ มาดูครับวันนี้พามาอยู่นี่ ข้างบ้านตรงนี้ใกล้ๆง่าย ๆ เลย ทีนี้ ต้นทุนในการปลูกผักสลัดนะ ถ้าถามโรงเรือนผมเนี่ย โรงเรือนผมไม่กี่บาทหรอกครับ ผมไม่ใช้พลาสติกคลุมครับ เพราะว่าบ้านผมคลุมไปก็เท่านั้นเพราะลมมันแรงผมอยู่กลางทุ่งนาแบบเนี้ย คลุมไปยังไงมันก็ขาดครับ ก็ซื้อใหม่คลุมใหม่อยู่นั่นเนี่ยเปลืองเงินเปล่าๆทีนี้วันนี้จะมาดูครับ ถ้าจะปลูกลังปลาเนาะลังปลาเนี่ย เอาอย่างแรกเลยลังปลาราคาลัง ถ้าเพื่อนๆไปซื้อตามร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะขายตั้งแต่ 5 บาทไปจนถึง 25 บาท แค่นั้นครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้ออย่างผมขายก็กล่องละ 50 ถ้าสั่งแบบซื้อแบบออนไลน์ต้องส่งไปเนี่ย ไปรษณีย์จะให้แพ็ค3กล่องแค่นั้นครับ แพ็คเกินนั้นเขาเกินขนาด แพ็ค3กล่องค่าส่งอยู่ที่ 50 บาท แต่ของผมเนี่ยผมส่งบ่อยมั้งครับ ไปรษณีย์ของผมอยู่บุรีรัมย์ครับ ปกติเนี่ยแพ็ค3กล่องเขาคิดที่ 50 บาท ตั้งแต่หลังปีใหม่มาประมาณ 3 สัปดาห์ครับ บุรีรัมย์บ้านผมเขาคิดผมอยู่ที่กล่องละไม่ใช่กล่องละหรอกแพ็คนึงเนี่ย160 บาท ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ จังหวัดอื่นผมยังเห็นเขาส่งอยู่ราคาเดียวอยู่เลย 50 บาท แต่ของผมบุรีรัมย์เนี่ยไม่รู้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรราคาถึงโหดร้ายขนาดนั้น กล่องนี่ก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเวลาเราจะปลูกเราต้องใช้นี่อันนี้ต้นตายหนึ่งต้น ถ้วยนี่ก็มีหลายแบบนะผมปลูกแต่ปี 2017 นะครับ ถ้วยผมตอนสมัยผมซื้อมันไม่มีขอบข้างบนเนาะถ้าหลังๆเนี่ยมีสีขาวสีเขียวต่างๆเนี่ยมันมีขอบข้างบนบานเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องที่เวลาเราปลูกไปแล้วมันจะหลุดเข้าไปข้างใน แต่ผมมันสมัยนั้นมันจะมีแต่แบบนี้กับก้นที่แบบเรียว ก้นแบบไม่เรียวจะดีกว่า ก้นเดียวเวลาเราปลูกไปมันโตแล้วถ้วยมันชอบแตกแล้วก็จะดึงรากออกยาก ถ้วยราคาเหรอครับ ซื้อน้อยก็แพงซื้อเยอะก็ถูก อย่างว่าเลยครับ ถ้าก็เฉลี่ยอันละ1 บาทแล้วกัน1กล่องเนาะ1กล่องก็8 บาท ราคาถ้วยนี่แพงกว่าปุ๋ยอีกแต่ว่าถ้วยมันใช้ซ้ำได้แต่ปุ๋ยมันใช้ซ้ำไม่ได้ มันใช้ซ้ำทุกครั้งไม่ได้ ทีนี้ถุงดำผมเดี๋ยวนี้ถุงดำมีหลายแบบครับ ตามกลุ่มก็มีง่ายครับ ซื้อมาสวมใส่เลยตัวนั้นจะสะดวกมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสะดวกซื้อแบบนั้นไปเลย แต่ผมใช้ของเอโร่ครับ มันแพ็คหนึ่ง1ม้วนเนี่ย แล้วแต่ช่วงครับ บางช่วงราคามันอยู่ที่ 89 บาท บางช่วงก็ทะลุไป 114 บาท มันก็จะแกว่งอยู่ประมาณนี้ฮะ ในช่วงของแต่ละปี ก็เฉลี่ย 100 บาท มีประมาณ 23-25 แผ่น เพราะว่าเขาชั่งน้ำหนักมามั้ง มันก็เลยไม่ได้นับแผ่นหรอกครับ มันมีประมาณนั้น เพราะผมใช้บ่อย ผมนับดูก็ประมาณนั้น 23-25 ก็ตกอยู่ที่อันนั้นน่าจะ 4 บาท แต่ตัวนี้ใช้ซ้ำได้ครับ ผมใช้จนแบบ ใช้ซ้ำมาก แต่ว่าถ้าเป็นราใบจุดหรือฤดูฝน ถ้าฤดูฝนผมจะพลิกก่อน ถ้าเป็นราใบจุดผมจะไม่ใช้ซ้ำ ผมจะทิ้งเลย ตรงนี้นะครับ ก็ตกอยู่ที่ 4 บาทเลย เฉลี่ยนะ เฉลี่ยที่ 4 บาท แต่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเพื่อนๆซื้ออันหนา มันก็จะแพงกว่า ซื้ออันบางก็จะถูกกว่า เพราะจำนวนมันเยอะกว่า แต่ว่าถ้าหนาเกินไป มันจะมีปัญหาเวลาเราปิดเนี่ย ตรงขอบตรงนี้มันปิดยาก ถ้าบางเกินไปมันก็รั่วง่าย ทะลุง่าย บางทีเราคนโดนเล็บโดนอะไรก็ ถุงดำรั่ว ก็ทำให้น้ำในกล่องรั่วได้ ตรงนี้ กล่อง ถ้วยถุงดำ เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ตีกลมๆนะครับ อย่างที่สวนผมขาย 25 บาทเนี่ย มันจะได้ 100 บวกๆนะครับจำนวนเมล็ด แต่ถ้าเราตีที่ 120 เมล็ด ตี 100 เลย จริงๆมันเกินเนี่ย ตี 100 ก็คือ 4 เมล็ด 1 บาท เมล็ดก็ 2 บาท แค่นั้น แต่ถ้ามานับการเพาะใส่ฟองน้ำใส่อะไรไปอีก อนุบาลเลี้ยงดูก็มา อย่างผมขายให้ลูกสวนผมนะ แถวเนี้ยที่ปลูกให้ผม ผมขาย ต้นละ 2 บาท ถ้าคิด 2 บาทนี่ก็ 16 บาท แพงกว่าปุ๋ยเลยนะฮะเนี่ยต้นพันธุ์เนี่ย เมล็ด ต่อไปปุ๋ย ปุ๋ยไม่แพงครับ ปุ๋ยไม่ถึง 10 บาท ถ้าซื้อเยอะนะถูกกว่านั้นไปอีก ถ้าเป็นกล่องปลาก็ถ้าซื้อเยอะก็ น่าจะเหลือกล่องละ 5 บาทหรือเปล่านะ ปุ๋ยเนี่ยไม่ได้แพงเลย ปุ๋ยจะไม่ได้แพง แต่ว่าปุ๋ยเนี่ย หลายคนก็ใช้ซ้ำใช้อะไรก็แล้วแต่ครับ วิธีการประสบการณ์แต่ละคนต่างกันวิธีใช้ก็ ไปเลือกปรับใช้ได้ครับ แค่นั้น ต้นทุนก็มีแค่นี้นะครับถ้านับกล่องหนึ่งนะ ถ้าเราปลูกไปแล้ว แล้วเราไม่ได้ซื้อกระถาง ไม่ได้ซื้อถ้วย ไม่ได้ซื้อถุงดำ ไม่ต้องซื้อกล่องอีกเนี่ย การจะปลูกซ้ำ ผมว่าส่วนที่แพงก็คือต้นพันธุ์นี่แหละ แต่ถ้าเราเพาะเมล็ดเองจะถูก อย่างเมล็ดเนี่ย ต้นพันธุ์เนี่ย ผมขาย 2 บาทนะ เนี่ย ที่เป็นต้นพร้อมปลูกนะ ผมขาย 2 บาท ปุ๋ยไม่ถึง 10 บาท น้ำผมก็ลืมคิดไปเนาะ น้ำผมไม่รู้จะคิดราคายังไงเนาะ เพราะว่าอย่างผมปลูกผมก็ใช้น้ำธรรมชาติเนาะ น้ำผมฟรีด้วย ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าถ้าเป็นน้ำประปาเนี่ย ตี40 ลิตรเนี่ย เขาจะคิดกี่บาทก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยผมก็ไม่รู้ว่า ประปามันเฉลี่ยลิตรละกี่บาทนะผมก็ไม่เคยเจาะลึกไปขนาดนั้นเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ใช้น้ำประปาเนาะในส่วนตรงนี้ ก็ลองดูครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วคิดว่าต้นทุนอะไรแพงสุด <laughs> ผมมองว่าไอ้การทำต้นพันธุ์เนี่ยถ้าเราทำเองมันจะถูกแต่ถ้าเราซื้อมาเนี่ย มันจะแพง แต่ ถ้ามานับ กำไรขาดทุนเนี่ยอย่างกล่องนึงเนี่ย ถ้าเราตีแค่ปุ๋ยน้ำน้ำผมให้2 บาทแล้วกันน้ำ2 บาทอันนี้16 บาท18ปุ๋ยตีประมาณ8 บาทแล้วกันนะ8 บาท18 20 กว่า ต้นทุนไม่ถึง30 บาทเลยนะครับ ต้นทุนไม่ถึง30แต่เวลาขาย หลายคนก็บอกว่าน้ำหนักเท่านั้นเท่านู้นนี่ ผมขายช่วงนี้เนี่ยต้นหนึ่งจะอยู่ประมาณ2 ขีดบวกๆแต่ผมจะใส่3 ต้นเนี่ยครึ่งโล3 ต้นครึ่งโล แค่นั้นครับเพราะว่า ใส่2 ต้นเนี่ยมันพอดีเกิน มันเบียดเกินก็เลยใส่ให้เขาเกินเลยไม่เป็นไรครับอะ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวไม่ใช่ฤดูหนาวหรอก ที่ไม่ใช่ฤดูร้อนนะอีก1 เดือนแล้วกัน อีก1 เดือนแล้วกัน ต้นมันจะหนัก แล้วมันก็จะ ดีด้วยของผมที่สวนจะอยู่ประมาณ4 ต้นโล4 ต้นโล ผมขายโลละ100อันนี้ก็ได้200 บาทซึ่งต้นทุนอยู่แค่30 บาทตีกลมๆไม่เกิน แค่นั้นแหละครับก็1 กล่อง30 วันก็ได้ขายถ้าคิดว่า ปลูกผักได้กำไรไหมก็ ดูเอาครับเดือนหนึ่งมันก็ ราคานี้ ได้อย่างนี้แบบนี้ เคลียร์นะครับสำหรับว่าปลูกผักเนี่ยใช้ต้นทุนเท่าไหร่ ใช้ต้นทุนเท่าไหร่แบบไหน เสียอะไรบ้าง จริงๆอ่ะถ้าเราตีรวม ถ้าพูดในเชิงบัญชีเนาะมันก็จะมี ในส่วนที่เป็นวัสดุสิ้นเปลืองกับวัสดุที่ใช้แล้วมันไม่ต้อง ผมก็โอ้โหจบมา20 ปีแล้วเนี่ย <laughs> ลืมไปหมดเลยเอาอย่างนี้แล้วกันครับมีวัสดุที่ต้องใช้ซ้ำได้แล้วก็วัสดุที่ซื้อมาแล้วมันก็ ต้องเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย มันก็มีแค่ไม่กี่อย่างหรอกปุ๋ยเมล็ดพันธุ์แน่นอนก็ต้องเปลี่ยนถุงดำ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกรอบแล้วก็ ส่วนโรงเรือน ถ้วยลัง อะไรพวกเนี้ยอยู่นานครับอยู่ยาวผมปลูกตั้งแต่ปี 2017 แต่โรงเรือนตรงเนี้ยผมเปลี่ยน2 รอบแล้วรอบแรกมันจะเป็นแบบจั่วเนาะ ที่เพื่อนๆเคยเห็นแบบจั่ว อันนี้ก็เปลี่ยนเพราะมันพังมันหลายปีแล้วผมใช้ไม้ไผ่ทำ แค่นั้นนะครับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับหรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะคิดว่าต้นทุนแพงจังต้นทุนถูกต้นทุนแพงขึ้นอยู่กับปริมาณในการซื้อครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือปลายทางครับว่าแต่ละลังเนี่ยเราขายได้กี่บาทบางคนอาจจะคิดว่า โอ้ยถ้า4ต้นโลอย่างพี่เนี่ยทำไมพี่ไม่ปลูก11ต้นไปเลย ผมอยากหัวเราะเลย การปลูกจำนวนต้นที่เยอะต่อลังเนี่ยมันไม่ได้ทำให้น้ำหนัก ใน1ฝาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นการเปลืองต้นทุนโดยการเปลืองต้นพันธุ์อีกด้วยซ้ำถ้าปลูกแค่8ต้นเนี่ยน้ำหนักจะได้มากกว่าเขาเรียกปริมาณต้นต่อพื้นที่ตรงนี้ก็ลองไปดูนะครับ ไปลองทำดู สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ